ท่านผู้ชมครับมีเครือข่ายภาคประชาชนร้องให้ไปตรวจสอบโครงการขุดสระน้ำแก้ภัยแล้งนะครับอยู่ที่เทศบาลตำบลทะเลน้อยอำเภอควนขนุนจังหวัดพัทลุงครับทางเครือข่ายภาคประชาชนเขามองว่าโครงการนี้เป็นการทำลายป่านะครับแล้วก็ทำลายระบบนิเวศที่ส่งผลกระทบต่อชีวิตของผู้คนติดตามจากรายงานของคุณสนธยาแก้วขำครับ
ความเสียหายของป่าสาคูบริเวณลำห้วยสาธารณะในพื้นที่ตำบลทะเลน้อยอำเภอควนขนุนจังหวัดพัทลุงเป็นภาพที่รองผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุงและเจ้าหน้าที่หลายหน่วยงานได้ตรวจพบระหว่างลงพื้นที่ตรวจสอบโครงการขุดสระน้ำเพื่อแก้ปัญหาภัยแล้งของเทศบาลตำบลทะเลน้อยที่ใช้งบประมาณเกือบห้าล้านบาท ซึ่งที่ปรึกษามูลนิธิพื้นที่ชุ่มน้ำทะเลน้อยให้ข้อมูลว่าป่าสาคูมีคุณค่าต่อระบบนิเวศและช่วยสร้างรายได้ให้แก่ประชาชนในจังหวัดพัทลุงเป็นอย่างมาก แต่ป่าสาคูกลับถูกทำลายโดยกล่าวอ้างว่าเป็นโครงการพัฒนาทำให้เครือข่ายหลายภาคส่วนลุกขึ้นมาปกป้อง
ที่อื่นเขาก็ ทำลายแต่ว่ามันเงียบแต่คนพัทลุงไม่ไม่เคยยอมช่วงหลังมาเนี้ยเรื่องการอนุรักษ์ต้นไม้ริมคลอง การอนุรักษ์สาคูเนี่ย เป็นประเด็นในจังหวัดเราถี่มากการรักษาระบบนิเวศริมคลองเนี่ยชาวบ้านร่วมมือกันมากเราจะสังเกตเห็นจากการ ที่มีการมาร่วมกันเยอะการแชร์ออกไปเยอะคนจากที่อื่นยังมาร่วมกันรักษาเลยครับ เพราะฉะนั้น ถึง ถึงวันนี้แล้วจังหวัดเราต้องพิจารณาได้แล้วครับว่าจะให้พัทลุงแตกต่างจากจังหวัดอื่นอย่างไรนะครับ เพื่อ ความสุขของคนในจังหวัดเองครับ
โดยอดีตนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลทะเลน้อยซึ่งเป็นผู้ผลักดันโครงการร่วมกับทางเทศบาลระบุว่าป่าสาคูถูกทำลายไปเพียงบางส่วนเท่านั้นเพื่อกำหนดแนวเขตป้องกันชาวบ้านบุกรุกพื้นที่สาธารณะ รวมถึงปรับเส้นทางให้ประชาชนสามารถสัญจรเข้าสู่บริเวณโดยรอบได้อย่างสะดวก ส่วนการสร้างสระน้ำก็เพื่อสำรองน้ำไว้แก้ปัญหาขาดแคลนแหล่งน้ำดิบสำหรับผลิตน้ำประปาให้กับประชาชนในพื้นที่
แล้วก็ได้มีการทำลายต้นสาคูบางส่วนที่เป็นส่วนหัวสุดซึ่งอยู่ครึ่งกลางนะครับเทศบาลยังเล็งบอกว่าถ้าเทศบาลไม่ดำเนินการโครงการใดๆที่แปลงนี้ก็จะไม่เหลือสู่ลูกหลานเทศบาลจึงจัดทำโครงการแต่ที่ผ่านมาแผนพัฒนาตั้งแต่รุ่นผมเนี่ยกำลังฐานะการคลังของเทศบาลเนี่ยไม่เพียงพอโชคดีได้เงินอุดหนุนเฉพาะกิจในปีหกเจ็ดจึงสามารถมาดำเนินโครงการผลลัพธ์สุดท้ายของเทศบาลในครั้งนี้ที่ขุดสระเนี่ยได้ที่แปลงนี้ไว้ครบเนื้อที่ ส่งต่อลูกหลานเนี่ย
ทั้งนี้ได้มีการเปิดเวทีให้มีการแลกเปลี่ยนข้อมูลของประชาชนผู้มีส่วนได้ส่วนเสียกับโครงการขุดสระน้ำอย่างหลากหลาย โดยเครือข่ายภาคประชาชนยังได้ตั้งข้อสังเกตเรื่องพื้นที่ซึ่งจะขุดสระน้ำว่าอยู่ในพื้นที่ราบลุ่มติดกับลำคลองสาธารณะอยู่แล้วไม่จำเป็นต้องขุดสระจนส่งผลกระทบต่อป่าสาคู ในขณะที่รองผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุงยอมรับว่าป่าสาคูมีความสำคัญทั้งต่อระบบนิเวศและเศรษฐกิจเชิงสร้างสรรค์ของจังหวัดพัทลุงเป็นอย่างมาก ซึ่งจะเป็นตัวกลางหาทางออกให้เกิดแนวทางการพัฒนาที่เหมาะสม
ของเชิงการพัฒนาเนี่ยสุดท้ายมันมีทั้งทั้งดีทั้งเสียทั้งสองฝ่ายซึ่งสิ่งแบบนี้ผมว่าในหลักการเนี่ยนะทั้งสองฝ่ายเนี่ยก็ต้องไปคุยอะไรที่มันเป็นหลักกฎหมายเนี่ยที่มันไม่สามารถปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงได้เนี่ยมันก็ต้องว่ากันไปแต่อะไรที่มันสามารถปรับเปลี่ยนแล้วทั้งสองฝ่ายพอใจอ่ะผมว่านั่นคือวิธีการแก้ปัญหาถึงผมคิดว่าวันนี้ได้ร่วมท่านนายกท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านแล้วก็หลายส่วนที่ดินเรามาดูพื้นที่จริงว่ามันมีแนวทางไงที่เราจะมาพัฒนาร่วมกัน
ชาวบ้านยังให้ข้อมูลว่าป่าสาคูที่ถูกทำลายยังเป็นแหล่งเรียนรู้ของนักศึกษาและผู้คนจากต่างถิ่นซึ่งได้เดินทางมาท่องเที่ยวพักผ่อนในพื้นที่ชุ่มน้ำทะเลน้อย ทางเครือข่ายภาคประชาชนและกลุ่มอนุรักษ์ในจังหวัดพัทลุงจึงได้ยื่นเรื่องให้ทางจังหวัดปรับเปลี่ยนจากโครงการขุดสระน้ำเป็นโครงการป่าสาคูของชุมชนตำบลทะเลน้อยซึ่งจะส่งผลดีทั้งต่อระบบนิเวศและเป็นแหล่งสร้างรายได้ให้ผู้คนในชุมชนสนธยาแก้วขำ ThaiPBS รายงาน